ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเอ่อกุ๊กไก่ดูรายการนะคะอย่างที่บอกว่ากุ๊กไก่นอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วเนี่ยนะคะก็ติดตามชมรายการตัวเองนะรายการวันนี้ที่พัทยานะคะก็มาที่นี่แล้วก็เชิญชวนสำหรับเพื่อนๆที่ใกล้ชิดกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก๊อตด้วยขอบคุณนะคะ
ผมขอบคุณครับ
นี่พี่ก๊อตพี่ก๊อตซูซี่จากรายการตีสิบ
ครับ ครับผม
พี่ก๊อตถามจริงพอมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าใครได้มาจะรู้ว่ามันถ้ามาแล้วเราเราอยากจะมาอีก
อืม
ถ้าทำอะไรได้ที่ช่วยหลายๆคนได้มันก็ดีนะครับเพราะชีวิตคนเราบางทีถ้าเรามาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าการทำเพื่อคนอื่นมันมีความสุขจริงๆอยากให้มากันเยอะๆครับ
ใช่อย่างที่บอกว่าตอนแรกเลยที่ดูรายการนะคะแล้วที่หนูโพสต์ในเฟซกับไลน์นะประโยคนึงที่เกิดขึ้นมาคือว่าบางวันไม่มีข้าวกินเนี่ยมัน
ครับผม
สุดๆจริงๆนะ
ถ้ามันแย่ครับ
เราความรู้สึกว่าที่เรารวบรวมข้าวเนี่ยกุ๊กไก่เชื่อไหมว่ารถกุ๊กไก่เนี่ยวันนี้บรรจุข้าวมาสองร้อยกว่าโล
อืม
เพื่อให้ได้แบบให้เขาได้ต่อชีวิตของเขาได้ไปอีกแบบอีกอีกระยะหนึ่ง
ครับ
นะคะอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะมาร่วมทำบุญตรงนี้นะคะก็กระท่อมพรัสิริเนี่ยอยู่ไม่ไกลตรงนี้เนี่ยเข้าหลังวัดสุทธาวาส
ครับ
แล้วก็หนองไม้สถานที่กับเราก็ได้
ถ้าอยากอยากให้ช่วยบอกกันเยอะๆเพราะบางคนบางบางท่านไม่ทราบเลย
อืม
อย่างพี่เนี่ยพี่อยู่พัทยามาห้าปียังไม่ทราบเลยว่ามีตรงนี้
ใช่
ครับ
อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่มูลนิธิใหญ่โตอะไรนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นพื้นที่เล็กๆบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่รวบรวมคนประมาณสี่สิบคน ซึ่งก็เป็นคนคนหนึ่งอะเนาะ
ครับ
ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ฝากบอกเราเป็นสื่อกลางอะนะคะ ก็อยากจะให้ เอ่อ ให้มอบใจกัน มีอย่างเช่นที่ก็บอกว่าอาจจะบางวันไปงานมา แล้วก็รู้สึกแวะตลาด
อ่า
ซื้อกับข้าว
ใช่ครับ
มาก็ได้นะคะจริงๆตรงนี้ก็เหมือนครอบครัวเราครอบครัวหนึ่งค่ะ
ครับ
เราอยู่ในประเทศเดียวกัน
เหมือนเหมือนกับเราซื้อข้าวมาเผื่อ
ให้พี่น้อง
คนของเราครอบครัวของเราแค่นั้นเองครับ
ใช่ครอบครัวของเราใช่แล้วนะคะ ก็ง่ายๆ เป็นวิธีเล็กๆที่เราก็อยากจะมอบความรักให้กัน
ครับ
แบบปีใหม่แบบนี้ ไหนๆก็มาเจอพี่ก๊อตละ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ต้นปีปีใหม่อยู่
ครับผม
ให้พี่ก๊อตอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนรายการวันนี้ที่พัทยาหน่อยได้ไหมคะ
โอ้เป็นรายการที่น่ารักมากนะครับน้องกุ๊กไก่ก็รู้จักกันมานานมากนะครับขอให้มีความสุขทำบุญกันเยอะๆนะครับจะได้มีความสุขมากกว่าเดิมครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊อตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่กุ๊กไก่บอกแล้วนะคะว่าเอ่อใน ไลน์ ใน Facebook เนี่ยถ้ามองว่าเดี๋ยวนี้นะเด็กๆอ่ะใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดเนี่ยขอบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสื่ออีกหนึ่งอย่างนะคะที่นำพาเรามาทำบุญกันนะคะ อันนี้เป็นพี่สุทธิรักษ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้พี่
สวัสดีครับ
พี่ออนแนะนำตัวหน่อย
อ่าผมเปาพัทยาครับผม
นี่เราก็อยู่ในพัทยาเนาะ
ใช่
จริงๆเมื่อกี้กุ๊กไก่พูดไปแล้วว่ากุ๊กไก่อยู่พัทยามาสิบกว่าปีไม่ทราบเลยว่ามีที่นี่พี่ออนอยู่พัทยามากี่ปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่มาก็จะยี่สิบปีแล้ว
เนาะ
ครับผม
ไม่รู้เลยว่ามีมีสถานที่แบบนี้ตรงนี้ ปกติเราจะไปด้านนอกที่มีสถานสงเคราะห์คนชรา
ใช่
ที่สถานสงเคราะห์เด็ก
ครับผม
แต่ตรงนี้นี่ขอบอกว่าต้องการความช่วยเหลือที่แบบอย่างมากเลยทีเดียว พอได้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมรู้สึกแบบอืม อยากจะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆให้มาทำบุญที่นี่เพราะว่าอยากจะให้มาดูแลผู้ป่วยแล้วก็เอ่อของที่นี่
ค่ะ
มันจะไม่พอเพียงเพราะว่าผู้ป่วยเขาเยอะนิดนึง
เยอะ
อยากจะบอกประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆช่วยกันมานิดนึงครับผม
ค่ะ ทีนี้ก่อนอื่นไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้ว จริงๆกุ๊กไก่ชวนป้าอ้อนะคะ ชวนแม่อ้อยนะ แล้วก็
ครับผม
มีชวนน้องปรางสิภาพรด้วยตอนนี้ไปไหน
พอดีติดงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไม่งั้นก็มาแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนี้น้องปรางก็มีอัลบั้ม
สามอัลบั้มแล้วครับผม
สามอัลบั้มแล้วใช่ป่ะจริงๆขอบอกนะคะ
ใช่
เดี๋ยวว่าอาจจะขึ้นภาพน้องปางให้ด้วย น้องปางก็เป็นน้องสุดน่ารักคนนึงนะคะ ก็เป็นเมื่อสักครู่นี้มีพี่ก๊อตซูซี่จากรายการตีสิบมานะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีน้องปางสิภาพรเนี่ยก็จะเป็นนักร้องในอัลบั้มอีกหนึ่งอัลบั้มเหมือนกันที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยออกอัลบั้มมาแล้ว แล้วก็ รับงานนอกด้วยนะ
ใช่
นี่ถ้าเกิดใครอยากได้เสียงหวานๆของน้องปางก็
ติดต่อกุ๊กไก่ <laughs>
ติดต่อมาออกก็ได้ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเงินที่เราได้มาเนี่ย เราก็เอามาช่วยเหลือ
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่เราเอามาแบ่งปันกันนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ขอบคุณด้วยนะคะ
ครับผม ครับผม
อย่างที่บอกนะคะว่าตรงนี้นะคะเป็นมูลนิธิที่ค่อนข้างจะ เอ่อผู้คนที่รู้จักน้อย แต่ว่าตอนนี้นะคะ นอกจากทางรายการของเราเนี่ยก็ มาร่วมบริจาคแล้วเนี่ยก็มีพี่ที่แบบใจดีมากๆเลยพอดีบางเรื่องบังเอิญมากๆต้องสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กอยู่อยู่แถวไหนอะคะ
อยู่เขาน้อยค่ะ
อยู่เขาน้อยอยู่แล้ว ทราบเกี่ยวกับมูลนิธินี้จากไหนอะคะ
ก็คือว่าพี่สาวเป็น เป็น เป็นรู้จักกับ เอ่อ ผู้ก่อตั้งที่นี่ แต่ว่าเคยเจอเขา
ค่ะ
เขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเขาอยู่วัด วัดธรรมสามัคคี
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือติดตามเขามาเห็นพี่เขาบอกพี่เขามาเลี้ยงที่นี่ที่ ตอนแรกไม่รู้ว่าที่นี่มี มีที่ตรงนี้อยู่
ค่ะ
ก็เลยลองให้เพื่อนพามาดู
ค่ะ
แล้วก็มาเจอก็เลย
เนาะ
พอ พอ วันหลังเนี่ยก็เลยชวนเพื่อนมา
ค่ะ
มาเลี้ยงอาหาร
เรื่องอาหารบ้างบางทีผ่านมาเห็นน้ำเนี่ยคุณพี่เขาน่ารักมากเขานำน้ำเต้าหู้มาฝากก็คืออย่างที่บอกนะคะว่านอกจากข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยที่คุณจะนำมาช่วยต่อชีวิตเขาได้แล้วจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งบางทีเราเราซื้อทานอะเนาะเล็กๆน้อยๆเองใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ พอดีวันนี้ผ่านมา ผ่านมาเฉย ๆ คือ ก็เล็ก ๆ น้อย ๆ <chuckles>
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าเหมือนเป็นตัวแทนนะคะ
ติดตัวมา ค่ะ
ของแฟนรายการมูลนิธิพัทยาเนาะก็ขอให้คุณพี่แข็งแรงแข็งแรงแล้วกันนะคะแล้วก็
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเป็นตัวแทนแทนพี่ๆเขาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นพี่ที่น่ารักมากทีเดียวนะคะมาร่วมบริจาคด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตต้องเดินก้าวไป แม้นวันนี้ไม่เหลือใคร สู้ไปด้วยตัว